สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายจะพามารับชม เอ่อ อันนี้น้ำตกจำลองนะคะ นี่คือบริเวณ วัดศาลาลอยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ กล้วยไม้เขาก็จะธรรมชาติสวยงามร่มรื่น ต้นไม้ใหญ่ นี่ค่ะ เขาประดับประดา ไว้สวยงามเป็นธรรมชาติ เนี่ยน้ำตก กันทางนู้นก็สวยนะคะเป็นธรรมชาติ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น น่าชมนะคะน้ำในเนี่ยน้ำใส จะพาไปชมน้ำตกนะคะ อันนี้คือบริเวณ นี่ค่ะ น้ำนี่เขาก็จะเป็นทางเดินไปนะคะ เดินมา นี่ก็จะเป็นน้ำ ที่พักผ่อนนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟมีร่มรื่นนะคะ ลมเย็นสบายนะคะนี้ นี่ก็มีคนเยอะยายก็หมุนมา นี่ค่ะทางนี้ก็จะมีน้ำตก น้ำตกธรรมชาตินะคะ
สีวลีเถระ
นี่
สีวลีเถระโย สีวลีเถระโย
นี่ค่ะ
มหาลาภา
บรรยากาศต้นไม้ก็ร่มรื่นนะคะ
สีวลีเถระ
ตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีคนยายก็จะ
เถ โตมะโพธิโย
นี่ฮะ น้ำตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเดินไปน้ำตก
เถระเถระโตลาภา มหาลาภานิ
น้ำตกก็จะสวยงามเป็นธรรมชาตินะคะ
สีวลีเถระคุณัง
น้ำตกจำลองนะคะเป็นที่วัด
เกสาติ โกสาภะระโตโย
นี่ค่ะ
ทาโร
อ๋อ
จิตตังโยติวิหาเถโร สุวรรณนาโร
ธรรมชาติจำลองมาสวย
เตชะ นา วัตถุระสานา พลาพลังนาโร เตชะนา
ท้องฟ้าโปร่งใสสวย
มหาลาโภนาโร
เป็นธรรมชาตินะคะ
เตชะนา มหาพลัง
อันนี้ก็จะเป็น
มหา
กล้วยไม้เขาประดับประดาไว้สวยงามเป็นธรรมชาติ
สีวลีเถระ คุณะเถระโพธิโย เถระเถระโตลาภา มหาลาภานิ สีวลีเถระเถโย วัตถุระนานิพโพธิโย เถระเถระโตลาภา
นี่ค่ะ นี่เขาก็จะมี
ลาภานิ
ให้สวยงามนะคะ
สีวลีเถ
ตรงนี้ก็จะมีที่ให้นั่ง
ระ
เล่นพักผ่อนนะคะ นั่งชิงช้า ตรงนี้เขาก็จะเป็น สะพานนะคะ กล้วยไม้นะคะ ร่มรื่นนะคะ
วัตถุระโส
ธรรมชาติสวยงาม
ลาภา
ขอบคุณนะคะที่รับชม
มหาลาภา